ร่วมปฏิบัติการรักโดย ถุงยางอนามัยแทงโก้
ต้องมาเช็คความพร้อมหน่อยไหม
ดีค่ะ
อ้าวหากพวกเรากำลังสบายต้องปรบมือพัน หากพวกเรามีแฟนเป็นปรบมือพัน
อ้าว แต่ก็
หนูคบอยู่กับงูนะคะ
น้องๆคิดว่าผู้หญิงและก็ผู้ชายเนี่ยใครจะวางแผนชีวิตและก็เรื่องของความรักได้ดีกว่ากันค่ะ
โอ้โห เอาเลยครับวันนี้2ทีมเนี่ยขึ้นมาถกเถียงกันนะครับพร้อมเรียบร้อยแล้ว มาทำความรู้จักกับทีมหนุ่มๆกันครับ
พวกเราทีม Top Secret
มารู้จักกับลีลาของฝ่ายหญิงล้วนกันบ้างค่ะถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนแล้วก็แนะนำตัวเลยค่ะ
พวกเราทีมอุ๊บอาอุ๊บ
ปรบมือกับเราทีครับ ความสวยกินไม่ลงจริงๆเลย ใครจะได้หัวข้ออะไรในวันนี้ เปิดแผ่นป้ายครับ
และแล้วทีมสาวล้วนได้แผ่นป้ายตรงกับใจว่าผู้หญิงต้องวางแผนรักได้ดีกว่า ส่วนหนุ่มพันธุ์ผสมก็จะต้องหาเหตุผลมางัดว่าผู้ชายวางแผนรักได้ดีกว่ายังไง
พร้อมไหมครับกัปตันทีม
พร้อมค่ะ
ลูกทีมพร้อมไหม น้องๆกำลังพร้อมไหม ไม่ต้องกดตะโกนด้วยวันนี้ พี่นนท์พร้อมไหม
ไปเลยค่ะ ไปเลย
คือผู้หญิงอะอารมณ์เขาเยอะมากกว่าผู้ชายผู้ชายจะทำทุกอย่างต้องมีเหตุผล เหตุผลจะเหนือกว่าอารมณ์เสมอครับ
ตัดสินใจด้วยเอาอารมณ์บางทีเนี่ยมันผิดพลาดไปได้
ใช่ครับ
แต่ตัดสินใจด้วยเหตุผลเนี่ยความผิดพลาดโอกาสเสี่ยงมันน้อยกว่าถูกไหม
ถูกครับ
โอ้โหนะตุตะครับคุณผู้ชมเป็นตุ๊ดครับเป็นมุมมองที่ชัดเจนมากครับตุตะครับ
ครับ
ตอนนี้เราช่วยกลับมา brainstorm กันต่อนะ
ครับบ๊ายบาย
ฝากนะคุณผู้ชมสวยสวยหนุ่มๆฝากและโสดอยู่
บ๊ายบายครับ
เก่งมากเลยตัวเอง
ทีมผู้หญิงล้วนอย่างเรา มีอะไรดีๆไปสู้ผู้ชายล้วนฝั่งนู้นบ้างอะคะ
ความมั่นใจอะค่ะ แน่นอนชนะอยู่แล้ว ผู้หญิงก็เข้าใจผู้หญิงด้วยกัน ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
คุณผู้ชายก็เชียร์ทีมนี้ได้นะคะ ขอบคุณน้องปุ้ยมากค่ะ ร้องเพลงเล่นละครไปเลย
จะมีส่วนร่วมอะไรกับทีมนี้บ้างไหมเนี่ย เขียนแกยืนไม่ทำอะไรเลย
ไปเลยค่ะ ถือป้ายหันออกเต้นไปด้วย คนถือป้ายแล้วแล้วแล้ว
เอ้าปรบมือกับอุ๊บอ้าอ้าอุ๊บ
ผู้หญิงวางแผนชีวิตได้ดีกว่าผู้ชาย ก็มีเหตุผลมากกว่า ไม่ใช้ความรุนแรงนะคะ ผู้ชายชอบใช้ความรุนแรงเอะก็จิกตบจิกตบอย่างเงี้ยก็เจ็บเป็นนะคะ มองถึงอนาคตข้างหน้า อันนี้แน่นอนค่ะ ต้องมองไปไกลไม่ใช่หยุดอยู่แค่นี้ อนาคตถ้าเรามีลูกล่ะ ลูกเราจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เรียนอะไรอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าเรารักกันวันนี้พอจบไม่ใช่นะคะ ผู้หญิงคิดว่าถ้าเราต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างความคิดเห็น ต่างคนต่างความต้องการ สุดท้ายก็ต่างคนต่างไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหม
เก่งมากเลยน้องคนเนี้ย
เก่งจริงๆ ทีมหญิงล้วนของเรานะคะ แต่ก็มีพรายกระซิบบอกมาค่ะ ว่าทีมชายล้วนเนี่ยก็เก่งไม่แพ้กัน
ไหนไหนทีมชายล้วนครับน้องโน้ต นี่ก็เกือบหญิงล้วนเหมือนกัน Top Secret ครับ
เชิญเลยค่ะ เชิญโซ
ก็เป็นตัวแทนของผู้ชายนะคะ ผู้ชายมีความคิดในการวางแผนดีกว่าผู้หญิงแน่นอน เพราะหนึ่งผู้ชายมีความอดทนมากกว่าผู้หญิง ปัจจุบันผู้ชายมีหลายสายพันธุ์นะคะ ตอนนี้ ทุกสายพันธุ์เลยผู้ชายมีความอดทนมากกว่าผู้หญิงแน่นอนที่สุดในโลก ผู้หญิงไอ้อะก็ร้องไห้อะไรก็ไม่รู้ไร้สาระขี้แงน่ารำคาญที่สุดในโลก ผู้ชายใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์อันนี้แน่นอนจริงๆ เพราะว่าผู้หญิงชอบใช้อารมณ์ ถ้าอยากได้ก็คือจะเอาให้ได้เลย ผู้ชายทุกสายพันธุ์เหมือนกันเลยคือตัดสินใจเด็ดขาดว่า คืออันนี้คืออย่างนี้นะ ผู้หญิงจะลังเลแบบ เออจะดีเหรอไงวะอย่างเงี้ยคือแบบ
นี่
เฮ้ยไม่กล้าสักทีแบบคนอื่นเข้าไปก่อนแล้วตัวเองยังไม่สตาร์ทเลยชักช้า
ระหว่างผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเพศไหนวางแผนชีวิตและความรักได้ดีกว่ากันครับ
ผู้ชายครับ
ผู้ชายทำไมถึงชื่อผู้ชายครับ
แข็งแรงกว่าครับแข็งแรงแล้วสมองดีครับ
สมองดีกว่าแกลังหาผู้หญิงนี่ไม่ฉลาดเท่าผู้ชายเหรอ
ไม่ครับเพราะผู้ชาย perfect กว่าครับ
โอ้ ทำไมเราคิดผู้หญิงวางแผนได้ดีกว่า
เอากล้าหงอาหารเราทั้งนั้น
เออ
แล้วเราก็ทำอาหารเก่ง
เออ
งานบ้านงานเรือนทำได้อย่างเราไหมคะ
เออ
คลอดลูกได้อย่างเราไหมคะ
เออ
เราคนเดียวค่ะ ผู้หญิงแน่นอนค่ะ
โอ้โหละเอียดยิบอะ ผู้หญิงก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ยเก่งกว่าผู้ชายก็บอกผู้ชายเก่งกว่าสำหรับเราแล้วหญิงกับชายใครวางแผนชีวิตและความรักได้ดีกว่ากัน
ทั้งสอง
ทั้งสองพอๆกันเลยเหรอ
อาจจะเป็นกระเทยก็ได้นะ
ไอเป็นกระเทยได้
ผู้หญิงก็คือ มีความละเอียดอ่อน แต่บางครั้งก็อาจจะแบบจู้จี้จุกจิกขี้บ่นอะไรอย่างนี้ ส่วนผู้ชายก็จะแบบ มีความหนักแน่นมั่นคงจริง แต่บางครั้งก็ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา ถ้าหันหน้าเข้าหากันมันก็จะทำอะไรให้ดีขึ้น ถ้าแบบหันหลังเข้าหากันก็ แตกกันอยู่ดี
โอ้โหหันหลังเข้าหากันก็แตกกันอยู่ดี ครอบครัวแตกแยกใช่ไหม
มาหาจุดลงตัวยุติปัญหาข้อขัดแย้งกันค่ะกับกูรูรักของเรานะคะคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ
ธรรมชาตินั้นนะครับสร้างมนุษย์ขึ้นมาเป็นสองเพศก่อนนะครับสำหรับใครเพศทางเลือกเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะจ๊ะชายหญิงเนี่ยไม่เหมือนกันผู้ชายสมองซีกซ้ายเนี่ยจะพัฒนามากกว่าสมองซีกขวาส่วนผู้หญิงสมองซีกขวาจะพัฒนามากกว่าสมองซีกซ้ายสมองซีกซ้ายคือสมองของตรรกะวิทยาคิดอะไรเป็นหลักเป็นการแต่ถามรายละเอียดจะทำยังไงไม่รู้สิ ถูกไหมครับสมองซีกขวาเป็นไงครับสมองซีกขวาเนี่ยเป็นสมองของจินตนาการสมองของรายละเอียดคนหนึ่งเขาดูรายละเอียดส่วนคนหนึ่งก็ดูในหลักการถ้าสองคนหลอมรวมกันเป็นเรานึกออกไหมเราก็วางแผนชีวิตได้ถ้าผู้หญิงวางข้างเดียวดูว่าจะดูรายละเอียดเนี่ยดูจนเวียนหัวไปหมดไม่รู้จะเอาอันไหนไอ้ผู้ชายก็หลักการลุยเลยตะกี้ใครบอกนะ ลุยเสร็จพังเลยไม่ได้ดูรายละเอียด ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจะวางแผนชีวิตนะไม่ว่าเรื่องอะไรเรื่องเรียนหนังสือหรือเรื่องทำงานเนี่ยผู้ชายผู้หญิงจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งถ้าอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขอย่าแบ่งเขาอย่าแบ่งเราอย่าแบ่งเธออย่าแบ่งฉันอย่าแบ่งผู้ชายอย่าแบ่งผู้หญิงเป็นผู้หญิงก็อย่าให้ผู้ชายคิดแบบผู้หญิงนะเป็นผู้ชายก็อย่าให้ผู้หญิงคิดแบบผู้ชายมันเป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปไม่ได้คุณจะเป็นผู้ชายชอบผู้ชายผู้หญิงชอบผู้หญิงคุณก็ต้องรวมกันเพื่อที่จะเอาจุดเด่นแต่ละจุดเนี่ยมารวมกันแล้วเป็นหนึ่งเมื่อรวมกันแล้วเป็นหนึ่งเราก็จะพูดว่าเราก็จะไปด้วยกันชีวิตจะมีความสุข
โอ้โห จริงๆแล้วทั้งผู้หญิงกับผู้ชายแต่ละฝ่ายก็มีส่วนดีนะคะอย่างที่คุณหมอบอกถ้ามารวมกันแล้วก็มุ่งไปข้างหน้ารับรองว่าได้ดีแล้วก็ครบรอบด้านแน่นอนค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆที่น่ารักมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนอะไรอีกทีหนึ่งสิ
ผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะช่วงหน้ากลับมาเจอกันในติวรักเต็มร้อยสักครู่เดียวค่ะ
ตุ่มๆเม็ดๆที่ขึ้นเนี่ยมันเป็นจากเชื้อแบคทีเรียหรือจะเป็นจากเชื้อไวรัส
ถ้าเกิดได้สองมุมมองที่ไม่เหมือนกันครับเราควรจะฟังใครหรือว่าเราควรจะไปปรึกษาแพทย์คนที่3
และไม่ว่าเมื่อไร แค่มีเธอใกล้ๆก็พอ